สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารข่าวดีมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคย ใครที่มีแอปเป๋าตังก็ต้องดูนะครับ หกโมงเช้าวันที่ สอง มิถุนายน สองห้าหกห้า นี้ ก็เตรียมกดพร้อมกันได้ทั่วประเทศนะครับ รัฐบาลก็ยืนยันแล้ว อัปเดตเป๋าตังรอได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ บอร์ดสลากไฟเขียวแล้วนะครับ ขายหวยดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังเริ่มครั้งแรก หกโมงเช้า สอง มิถุนายน ประเดิม ห้า ล้านใบลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง ไม่น้อยกว่า ห้า ใบ พร้อมเปิดรับสมัครขายสลากดิจิทัล หนึ่งหมื่น ราย สามถึงสิบแปด พฤษภาคม ได้สิทธิ์อัตโนมัติ หนึ่ง ปีนะครับ นายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมติจำหน่ายสลากบนแอปเป๋าตังหรือสลากดิจิทัลโดยงวดแรกเริ่ม สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า ตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันที่ สอง มิถุนายนเป็นต้นไป ซึ่งเริ่มต้นเป๋าตังจะมีสลากจำหน่ายบนแอปเป๋าตังไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านใบ โดยจะมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างน้อยงวดละ ห้า ใบนะครับ และนอกจากนี้จะมีการเปิดรับสมัครคนจำหน่ายสลากเพื่อฝากขายสลากบนแอปเป๋าตังวันที่ สามถึงสิบแปด พฤษภาคม หกห้า แบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มแรกตัวแทนจำหน่ายที่มีโควต้าสลากอยู่แล้วทั้งที่เป็นนิติบุคคลหรือรายย่อยและกลุ่มที่สองคือจะเปิดให้ผู้ค้าที่อยู่ในระบบซื้อจองล่วงหน้าตั้งแต่ปี ห้าแปด มาสมัคร หนึ่งหมื่น สิทธิ์แบบสมัครก่อนได้สิทธิ์ก่อนซึ่งจะได้รับโควต้าสลากทันทีรายละ ห้า เล่มสัญญา หนึ่ง ปีไม่ต้องไปแย่งกดซื้อในช่วงต้นงวดและไม่ถูกตัดสิทธิ์แน่นอน โดยสลากจะถูกเก็บไว้ที่สำนักงานสลากเมื่อมีการซื้อสลากเกิดขึ้นเงินที่ขายสลากได้จะถูกโอนเข้าบัญชีของผู้ค้าทันทีในวันต่อวันนะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ซื้อสลากดิจิทัลก็คือ ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปต้องสมัครในระบบแอปเป๋าตังโดยผู้ซื้อสามารถซื้อสลากได้กี่ใบก็ได้ทั้งเลขเดี่ยวและเลขชุดในราคาใบละ แปดสิบ บาทนะครับ ขณะที่การรับเงินรางวัลสามารถเลือกได้สองแบบคือโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกไว้กับแอปเป๋าตังหรือขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลากได้เลยนะครับก็เตรียมพร้อมอัปเดตเป๋าตังกันให้พร้อมนะครับวันที่สองมิถุนายนนี้รัฐบาลก็ยืนยันแน่นอนนะครับเปิดขายสลากผ่านแอปเป๋าตังโดยคนที่จะซื้อก็ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับหากถูกรางวัลจะรับเงินแบบโอนเข้าบัญชีหรือ นะครับไปรับที่กองสลากก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับอยากจะอุดหนุนก็เข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ